วัสดีครับ
เช้าวันจันทร์เป็นยังไงวันนี้น่าจะสดใสครับ
วันนี้ข่าววัวผุดเป็นดอกเห็ดเลยครับพี่เอก
ประเมินยังไง <laughs> เออเออเออ
ผุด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 ขึ้นมา
เออเออ
ครับอย่างแรกเนี่ยก็คือมันจะเป็นสัปดาห์ที่เราไม่ค่อยได้ต้องกังวลเรื่องของพลวัตของความผันผวนของทิศทางการเงินการลงทุนของต่างประเทศมากนักเพราะว่า
ครับ
การประชุมที่แจ็คสันโฮไม่น่ามีอะไร นะครับแม้ว่า
เอาตกลงเขาฟันธงแล้วเหรอว่า QE จะไม่มีการ action ตอนแจ็คสันโฮ
เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายภาพให้ฟังนะครับว่าทำไมแม้ว่าชื่อหัวข้อในการประชุมมันจะน่ากลัวนะฮะ
อืม ครับ เออ
หัวข้อในการประชุมก็คือ Monetary Policy Framework Review โอ้โห
เออ
คือชื่อหัวข้อนี้คือน่ากลัวมากเลย
คือถ้าฟังแค่หัวข้อก็แปลว่าน่าจะมีการรีวิวใหม่ของ QE ถูกไหม
ใช่ใช่แต่ว่าพอเราไปนั่งดูเนี่ยปรากฏว่าคุณคริสเตียนลากาดเขาก็ไม่ได้มา
อ๋อ
ใช่ไหมครับคริสเตียนลากาดไม่มานะครับเขาติดธุระนะครับเพราะนั้น
อ๋ออ๋อ
ECB ก็เป็นไปไม่ได้ที่ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวประธานมาจะมาพูดถึงทิศทางนโยบายที่สำคัญนะครับ
อืม
ส่วน BOJ เองไม่เปลี่ยนอยู่แล้วไม่เปลี่ยนใจตอนนี้อยู่แล้วนะครับเพราะ
ครับ
สถานการณ์เศรษฐกิจที่ญี่ปุ่นมันค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องของภาพเฟดเนี่ยตัวเจ้าภาพเนี่ยยิ่งไม่น่าจะมีการส่งสัญญาณอะไรออกมาเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ในสหรัฐมันมีเรื่องของการแพร่ระบาดสายพันธุ์ โควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยที่ค่อนข้างแรงนะครับแล
เดลต้า อืม้
วเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่มันน่าตื่นตะลึงก็คือ โรเบิร์ตแคปแลนนะครับ โรเบิร์ตแคปแลนนี่เป็นประธานเฟดที่
อืม
ผมจำสาขาไม่ได้แล้วนะแต่ว่าเป็นคนที่มีความ hawk สูงมากในที่ผ่านมาเป็นคนที่มีจุดยืนว่าเฮ้ยเลิกได้แล้วเลิกได้แล้วเลิกใช้
ครับ
QE ได้แล้วขึ้นดอกเบี้ยได้แล้วปรากฏว่าเขาไปให้สัมภาษณ์ครับแล้วก็ ไปให้สัมภาษณ์ของ Fox Business Network นะครับ
อืมว่า
ไปให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยเขาอาจจะมีการทบทวนนะครับอาจจะมีการทบทวนความคิดนะครับถ้าการแพร่ระบาดของตัวสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันมากระทบกับการชะลอตัวของ ชะลอการเติบโตของเศรษฐกิจ
อ๋ออ๋อ
มันมีนัยสำคัญ คือมันเป็นการกลับลำนะฮะพอที่ผ่านมาแคปแลนเขาโหดมากว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
ยกเลิกได้แล้ว QE อ่ะเราก็ไม่ควรไปรอถึงปลายปีด้วยเอามันตุลาคมเนี่ยแหละไม่ต้องรอเลยเคาะได้เลยแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าแกเริ่มมองว่า
ใช่ อืม อืม
จริงอยู่ว่านะครับว่าการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับคนยังออกไปกินข้าวข้างนอกกันอยู่
ครับ
คนยังออกไปกินข้าวข้างนอกกันอยู่แต่เขาเริ่มได้เห็นแล้วว่ามันส่งผลกระทบต่อการจ้างงาน แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการผลิตนะครับดังนั้นยังมีเวลาอีกเดือนหนึ่ง
อ่า อืม
ให้ได้ติดตามข้อมูลตรงนี้ถ้าข้อมูลตรงนี้มันแรงเขาก็พร้อมจะเปลี่ยนใจโอ้อันนี้เป็นคีย์ที่สำคัญมากครับเพราะขนาดระดับแคปแลนซึ่งเป็นสาย
ครับ
hawk พูดอย่างนี้ก็แปลว่ากรรมการเฟดทุกคนก็คือต้องรอดูตัวเลขของสายพันธุ์เดลต้าผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
อืม ครับ
สัปดาห์นี้มันเลยจะเป็นสัปดาห์ที่ผ่อนคลายนะครับอันนี้คือต่างประเทศจบไปส่วนในประเทศเนี่ยที่บอกว่ามีข่าวดีผุดเป็นดอกเห็ดก็คือ
อืม
เรื่องแรกอะเช้าวันนี้ก็จำนวนตัวเลขผู้ป่วยแม้ว่าจะเป็นของเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่ามันลดลง 10-20% เราไม่ได้เ
มีนัยยะมีนัยยะ
ห็นการลดลงอย่างนี้มานานแล้วนะฮะในขณะเดียวกันการรักษาหายโดดขึ้นมา
อ่า
กลายเป็น 22,000
อืม
ครับมันมีส่วนต่างเกิดขึ้นเนี่ย 5,000 นะฮะ ถือว่าสวยงามมากนะครับ
อืม
แต่ปัจจัยบวกที่มีต่อตลาดจริงๆแล้ววันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เราคุยกันเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับพี่เอกว่าน่าก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ครับ ฟื้นตัวอย่างชัดเจน
มาตรการของแบงก์ชาติออกมา
ชัดเจน
คือมาตรการของแบงก์ชาติออกมาตรงนี้ผมว่างามมากๆนะครับ
อืม
หัวใจสำคัญของมาตรการของแบงก์ชาติก็คือไม่อยากจะช่วยลูกหนี้แบบเดิมละ
อืม
ช่วยลูกหนี้แบบว่าวิธีการเดิม
อืม
วิธีการเดิมแก้ไขไม่ได้วิธีการเดิมก็คืออะไรพักชำระหนี้พักเงินต้นยืดอายุไปเรื่อยๆ
อืม
แต่คราวนี้วิธีการใหม่ก็คือปรับโครงสร้างหนี้ครับ
อืม
โดยการมองไปสถานการณ์ข้างหน้าปี2ปีข้างหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ช่วยเข้าไปเลยนะต้องการอะไรเพิ่มอัดเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้แน่นอนว่ากลุ่มธนาคารจะเสียประโยชน์เพราะว่า
อ่า ครับ
รายได้ในรูปดอกเบี้ยมันต้องลดลงแน่ๆอยู่แล้วกับการปรับโครงสร้างหนี้แต่แบงก์ชาติบอกว่าเฮ้ยแต่มันแลกมันด้วยการที่คุณไม่ต้องส่งเงินเข้า FIDF นะคุณส่งเงินเข้า FIDF ได้ลดลงจาก
อืม
0.46 เหลือ 0.23 ไปถึงปีหน้านะแล้วก็เกณฑ์ในการตั้งสำรอง
อืม
คุณก็จะผ่อนคลายไปได้ถึงสิ้นปีหน้าแล้วก็
อืม
เรื่องของระดับชั้น NPL คุณยืดไปได้ถึงมีนาปีหน้าเลยนะภาระอะไรคุณก็จะต่ำลง
ครับ
กลุ่มแบงก์ก็เลยดูน่าสนใจครับแล้ว แรงที่จะสนับสนุนกลุ่มแบงก์ผมมองว่าคือค่าเงินบาทเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยแม้ว่าเราจะดูจากกราฟเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะเป็น pennant มีโอกาสที่จะชูดขึ้นไปอ่อนค่าได้อีกแต่ว่าเมื่อไปดูภาพหนึ่งครับพี่เอกก็คือเงินทุนสำรองระหว่างประเทศมันหักหัวลง
ครับ
มันโอเคว่ามันเกิดจากการที่เราขาดดุลบัญชีเดินสะพัดต่อเนื่องมาหลายเดือน
อืม
แต่มองอีกมุมหนึ่งก็คือแบงก์ชาติเริ่ม unwind ดอลลาร์
ครับ
unwind ดอลลาร์มามันก็สะท้อนถึงการแทรกแซงบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอาจจะแทรกแซงไม่หนักแต่
อืม
reserve ของเราเนี่ยต่ำที่สุดในรอบปีแล้วนะฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยยิ่งเงินบาทถ้าจะมีแนวโน้มอ่อนค่าอีกก็ unwind ดอลลาร์ออกมามากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเป็นตัวยั้งครับแล้วบวกกับช่วงนี้เนี่ย สถานการณ์การเงินระหว่างประเทศมันผ่อนคลายมากขึ้นดอลลาร์อาจจะกลับไปอ่อนค่าแล้วเอเชียฟื้นพอดีเพราะฉะนั้นสกุล
ครับ อืม
MSCI Emerging Market เช้านี้พวก FX เนี่ย currency เนี่ยมันก็เลยพุ่งขึ้น
อืม
ทำให้เงินบาทเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะอ่อนค่าในระยะสั้นได้เมื่อเราไปดูผลตอบแทนในตลาดหุ้นในรูปของ FX แล้วเนี่ยขาดทุนในปีนี้ถึง 9% นะฮะตลาดหุ้นไทย
ใช่ใช่ใช่ถ้าเข้ามาก่อนหน้านี้แต่ถ้าเข้าตอนนี้ก็ถูกกว่าเขาอ่ะอืม
ใช่ก็คือ ก็คือบางคนบอกว่าเฮ้ยปีนี้ตลาดหุ้นไทยมันยังไม่ได้ติดลบไม่ใช่นะฮะถ้าคิดไปในแง่ของเอาอัตราแลกเปลี่ยนมาด้วยคือติดลบไปแล้ว 9-10% แบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะถูกซื้อคืนกลับมาได้และกลุ่มที่น่าสนใจคือก็ต้องเป็นพวก
อืม อืม
large cap แล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นแบงค์
อืม อืม
นะฮะเพราะว่าตอนนี้โอกาสในการที่เดือนหน้าเราจะมีการผ่อนคลายมาตรการการล็อกดาวน์มันมีสูงมากแล้ว
ครับ
มากๆอาจจะการปรากฏตัวของนายกรัฐมนตรีเมื่อวันศุกร์นะฮะการที่นายกรัฐมนตรีเริ่มส่งสัญญาณการที่จะมีอภิปรายไม่ไว้วางใจปลายเดือนนี้การที่ภาคธุรกิจเริ่มแบบส่งเสียงโอดครวญกันเยอะมากๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ต้นเดือนหน้าต้องเห็นภาพของการผ่อนคลายมาตรการ
อืม
ทุกอย่างมันก็สอดคล้องเข้าเขารวมไปถึงโอกาสในการที่จะมีภาพของการกู้เพิ่มอีก1
ครับ
ล้านล้านนะครับ
อืม
รวมแล้วเราจะเป็นหนี้มหาศาลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่อยากนับแล้วนะฮะ ตลาดหุ้นมันก็เลยอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่แบบโอ้โหอาทิตย์นี้น่าจะแบบสดใสเริงร่าพอสมควรครับ
ทั้งอาทิตย์น่าจะยังดี
ใช่มันปัจจัยบวกมันผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด นะ
ครับกรอบสัปดาห์นี้จะวิ่งประมาณเท่าไหร่ครับเส้นเด็ก
จริงๆจริงๆแล้วมันมี สมมุติฐานก่อนหน้านี้ครับพี่เอกว่าเราเป็น sideway
อืม
เราจะพบว่า SET Index เนี่ยมีการ test ที่กรอบด้านบนเนี่ย3ครั้ง
อืม
กรอบแถวๆ 1,550 ขยับขึ้นมาเป็น 1,560 เนี่ยอยู่ในนี้3ครั้งข้างล่างก็ 1,510 เนี่ยมา3ครั้ง
ครับ
วันนี้น่าจะเป็นวัน break out ขึ้นไปได้นะครับ
อืม
พอมันเป็นวัน break out ขึ้นไปได้มันก็จะดึงเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตัดระยะยาวโอ้โหมันมีโอกาสที่จะทะยานขึ้นเกิน 1565 ครับ
ครับ
แต่ผมไม่กล้ามองว่าจะ 1565 จะไปทางไหนเพราะว่า 1565 เป็น
อืม
กรอบแนวต้านเดิมที่วางไว้ใน
กรอบบน
sideway ก็ต้องขอรอดูอาการอีกครับดูโมเมนตัมแต่เชื่อว่า
ครับ
สดใสมากแล้วก็ 1565 อาจจะผ่านได้นะครับ
ครับ ครับครับวันนี้มีหุ้นฝากท่านนักทุนไว้มั้งครับ
SCB ครับ
SCB นะวันนี้คุณประกิตแนะนำ SCB
ใช่เพราะว่า
เพราะอะไรถึงแนะนำ SCB
ถ้าเราไปดูที่งบไตรมาส 2เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่างบไตรมาส 2ออกมาแล้วเซอร์ไพรส์เพราะเขาตั้งสำรองต่ำ แต่ตลาดไม่เชื่อใจว่าให้การที่คุณตั้งสำรองต่ำแบบนี้แปลว่าครึ่งหลังของปีคุณอาจจะตั้งสำรองเยอะได้ไหมแบบพฤติกรรมที่ผ่านๆมา
ครับ อืม
2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นแบบนั้น
ครับ
ตั้งต่ำไตรมาสหนึ่งก็จะไปตั้งเพิ่มอีก 2-3 ไตรมาสแต่รอบนี้พอเจอมาตรการของแบงก์ชาติผมคิดว่า บวกกับที่ผ่านมาปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้ไปหลายรายแล้วเนี่ยการตั้งสำรองน่าจะเบาต่อเนื่องในครึ่งหลังของปี
อืม
earning ก็น่าจะมีการพลิกฟื้นแล้วก็กลับขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่ง นะฮะ
ครับ
SCB ตอนนี้โทนบูมากแล้วก็ มีพื้นที่ให้เราเก็งกำไรได้เยอะครับก็น่าสนใจสำหรับ SCB นะครับ
กรอบจะไกลไหมครับ SCB
อะไรนะครับ
กรอบขึ้นจะไกลไหมครับสัปดาห์นี้
ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะฟื้นได้พอสมควรเลยนะครับพี่เอกก็ ขอแค่ turn กลับไปสัก105นะครับก็มีแววนะกลับไป
105
ที่เดิมตอนเดือนมิถุนายนนะ105นะครับ
ครับครับวันนี้ฝากไว้ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ครับพี่เอกครับ
ครับครับชัดเจนนะขอบคุณมากครับคุณประกิตครับขอบคุณมากครับเช้านี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่เอก